กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเนาะอ่าอยู่ริมถนนหนทางพี่น้องเนาะกำลังสิเดินทางกลับบ้านเด้อตอนนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าระหว่างเดินทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะทางทีมงานก็พากัน อ่าจอดอยู่ อ่าริมถนนเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นพากันเอาคลิปลงหั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเข้าไปในอ่าหมู่บ้านที่นี่น่ะบ่มีสัญญาณพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันออกมาลงคลิปอยู่พี่แล้วก็จั่งสิพากันเดินทางกลับบ้านกลับช่องเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ รถหลายเด้อเนาะพี่น้องเนาะรถก็ค่อนข้างที่จะหลายแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ในช่วงตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะก็รถเที่ยวไปเที่ยวมาใกล้ทางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้เนาะอ่าแนมไปทางพุ่นก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวน้ำจำปาเริ่มอ่า เดืองได้ได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะเดืองใบไร่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นหลายท่านเพิ่นก็บางหม้องบางบ่อนเพิ่นก็เกี่ยวนำแล้วแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะเพิ่นก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำบ้านเฮานี่ก็เริ่มทยอยเริ่มตอนนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันได้กึบปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะยังกำลังเริ่มเกาะเริ่มเกี่ยวพี่น้องเอ้ย อ่าหลายท่านก็มาแต่ไร่แต่นาแต่ฮั้วแต่สวนตอนยามตอน แลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศตอนแลงๆเฮานี่ก็ อ่า ถ่ายบรรยากาศช่วง อ่าค่ำๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิเมื่อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเมื่อเรือนเมื่อชานเมื่อบ้านเมื่อซองมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ มีเป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันให้กับทางทีมงานเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าทางอ้าย ดาวเนาะพี่น้องเนาะอ้ายดาวเพิ่นบอกว่าอ่าหลังจากที่ อ่าซื้อรถ จักรยานไฟฟ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าว่ามีเงินเดือนแหน่ก็ ทางอ้ายเพิ่นบอกว่าให้เอาเงิน อ่าให้กับทางทีมงานแหน่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะไว้ อ่าซื้อน้ำเมือกน้ำมันเติมน้ำเมือกน้ำมันซื้ออยู่ซื้อกินเมื่อตอนลูกตอนเมียพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่แสนก็สิ เอาเงินให้กับทางทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า เพิ่นเองก็ยังบ่ได้พากันรู้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพากันจอดลงคลิปพอไหวพอลาวอยู่ <laughs> สิไปแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะช่วยช่วยเข้ามาถือว่าอ่า จัดหนักจัดเต็มให้ทางครอบครัว อ่าหลายๆครอบครัวนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ช่วยๆเข้ามาเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่าอ่าอิตนสงสารครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากขาดแคลนแล้วก็อยากช่วยอยากช่วยเห็นแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณน้ำใจของทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าอยากช่วยอยากช่วย อ่าคนที่ว่าทุกข์ยากขาดเขินพี่น้องเอ้ย เนาะเอาช่วงตอนนี้ก็ตอนแลงเด้อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่าเดี๋ยวสิอ่าเข้าไปหากทางทีมงานก่อนเพิ่นพากัน ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาคลิปอิหยังลงแล้วแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าบ่แสนอ่าตอนซื้อรถน่ะบ่แม่นจ่ายเงินเพิ่นผิดบ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แสนก็ลืมข่าวลืมไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอาเงินให้เพิ่นมัดหนึ่งแล้วก็ อ่ามัดหนึ่งน่ะสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาเงินไปให้เพิ่นอีกสามแสนก็ถือว่าบ่ถูกพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เพิ่นก็มามาถามอยู่เนาะหลังจากที่ว่าเราซื้อซื้ออันรถซื้อรางเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาถามนำหลังอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเจ้าจ่ายเงินบ่ถูกเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพราะเพราะว่าเรายังบ่ได้ออกจากร้านเพิ่นเด้ตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยมาถาม อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราจ่ายบ่ถูกเพราะว่าบ่แสนจ่ายไปสิบล้านสามแสนเพราะว่ายอดยอดยอด อ่าจ่ายไปน่ะอ่ายอดที่ว่าเพิ่นรวมมาให้น่ะสิบเอ็ดล้านสามแสนกีบแต่ว่าเพิ่นอ่าทางบ่แสนได้จ่ายเพิ่นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาขอบคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะที่คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปหากับทางทีมงานเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นอยากเมือหาลูกหาเมียละบ่เบิดซุคนละบ่หรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าค่ำมืดแล้วยังพากันเฮ็ดหยังอยู่อันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อ่าโอ้พากันจอดรถเรียงสลุบสลายอยู่พี่น้องเอ้ยสลุบสลอยอยู่เนาะ อ้าโธ่ สบายดี
สบาย
โดยสบายดีเนาะ พากันเฮ็ดหยังอั่นจะโบจะแว่อยู่อันนี้
กำลังกำลังเว้าพื้น
เว้าพื้นหยังน่ะ
กำลังเว้าพื้นกันว่า เอฟ ซี เพิ่นมิ่น
จะเป็นได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
แล้ว
จะบ่ได้จ่ายค่ารถ พอบ่
เออ
โดย
ได้ยิน เอฟ ซี
บ่
ไม่ไม่เอาไหม
เพิ่นเว้าอยู่เนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ตอนนั้นก็แบบบ่ถูกอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสิบเอ็ดล้านสามแสนเนาะพอแสนเอาเงินให้เพิ่นไปปึ๊บอ่ามัดหนึ่งมันมีอยู่สิบล้านเนาะแสนก็ให้เพิ่นไปมัดไปหนึ่งแล้วก็ต่อมาก็อ่าจกมาอีกสามแสนก็ให้เพิ่นไปสามแสน
สิบเอ็ดล้าน เออ เออ เออ
สิบล้านสามแสน
เนี่ยยังยังอีกกันนะนั่นบ่
เหลืออีกล้านหนึ่งก็พอดีว่ากำลังว่าสิพากันอ่าเพิ่นออกมาอย่างเรียบร้อยแล้วก็พอดีเพิ่นนั้นว่า
ยังอีกล้านหนึ่ง
ข้อยก็ เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นมิ่นเนาะอ๋อได้บ่แสนเพิ่นจ่ายแล้วบ่ว่านะ
เอฟ ซี มิน จ่ายอยู่บ่จ่ายแบบใดบ่แสน
อ่า
จ่ายให้เพิ่นเพิ่นมาถามนำหลัง
จ่ายเพิ่นแล้วจ่ายนำหลัง
แต่ว่าเราบ่ได้อ่าออกในกล้องแม่นบ่
โดยตอนตอนนั้นน่ะบ่ถูกอีหลีพี่น้องเนาะแต่ว่าพอดีแบบว่าเรายังบ่ได้ออกจากร้านเพิ่นแหละเพิ่น อ่าเพิ่นก็มาบอกว่าเจ้าจ่ายเงินยังบ่พอล้านหนึ่งอ่าเราจ่ายเพิ่นไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่า เพราะว่าเพิ่นก็เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บอกว่าอ่าทางแม่ค้าเขินกล้องเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง
<laughs> ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็บอกให้เพิ่นนับอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นนับแบบใด เออมันตื่นเต้นบ่เออ
อันเปิดกล้องมาจักแล้วเนาะ
อ่า
เขินกล้องเขินกล้อง
แบบชาวให้มาจักว่าหั่นน่ะ
เว้อ
ญาติอยู่
แม่น จักว่าพากันคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแล้วไปจักแต่ละคนนี่เนาะ
ย่านอยู่
อยากเมื่อแล้วไปจักบ่
ทำได้เนาะ
เมื่อไรแต่ว่าที่นี่นะ
ลงเรือแล้วบ่คลิปน่ะ
กำลังอยู่นี่นะแต่ก็มันยังอัพยังประมวลบ่ได้บ่เห็นยันสิเทียบจอบเทียบจับอยู่
อ๋อ เออก็พูดได้ว่าภารกิจเฮามื้อนี้เนาะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
สำเร็จ
พอดีว่าให้ทั้งว่าบ่าวบุญเผยแล้วก็บ่าวเวียดเนาะ
โดย
พากันกั้นใจ
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
นึกว่ายัน
ยันยันมาบ่ฮอด
ยันมาบ่ฮอด
เพราะว่าได้ฟังในคลิปอ่าเบาจิตอะนะตอนกินข้าวนะว่าว่าหากว่าผู้ใดเอามันขี่รถถีบได้ได้เงาะได้เงินแหงกระยางบ่ต้าเลยว่าเออเงินก็จัดให้เด้อ
อ่ามีรางวัลให้อยู่เนาะ มีรางวัลให้อยู่เนาะเพราะว่าอ่า
ดีใจเนาะ
ช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะค่าน้ำมันน้ำมัน
บ่บ่จิตบ่ได้ขี่จักบาทนี่ก็สิให้เราอยู่บ่นี่
ฮะ
บ่จิตบ่ได้ขี่จักบาทสิให้เราอยู่บ่อ่าจุมข่อยได้ขี่บ่ได้สองคนนี่
เออ เอาเอาเราเข้าไปไปซื้อรถน้ำแขวนดิ
เออ
โอ้ ยรอนี่ค่ะ
แมนอยู่เอ้ยเนาะ
เอาเพยกะทั้งจับกล้องทั้งเงินนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยก็บอกคำเมาเวียดได้จ้ะได้พูดขี่รถอยู่บ่
เออ
อ่าแม่นแล้ว
เออ จังว่าเด้อพี่น้องเนาะถ้ารุ่นถ้ารุ่นพุ่นแหล้วเนาะอ่า
แม่นแล้ว
เอาว่าหยอกว่าหัวกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โดยบ่กาสิได้เบิดทุกคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอได้ซื้อได้อยู่ได้กินเมื่อตอนลูกตอนเมียเนาะ
ออกแล้ว
อ่าสู่ข้าวสู่ครัวกิน
เฮงเฮงเปิดเฮง
โดยถือว่ารถนั่นก็สุดยอดเนาะกั้นใจอยู่เหมาะๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ฮอดเฉยเนาะ
คิดว่าสิบ่ฮอดพี่ใด
ฮอด
เพราะว่า
ฮอด
ฮอดยังเด็กขีดเดียว ยังเหลือแบตอยู่ขีดหนึง
แต่ว่า
ถือว่าถือว่าถ้าไล่จากเซโนมานี่นี่ประมาณจักว่าฮอดไปจักเช้าห้า
ชาวชาวปลายพุ่นแหละข้อยว่า
เช้าเนาะ
อันนั้นอันนั้นน่ะคือเอิ้นว่าเวทเวทนี่ยังบ่ทันได้สากเลยพี่น้องอ่า
อ้า โต ยังบ่ทันได้สากแบตอยู่เด้
อ่า
เออมัน
แบตมากับโต
ของไผมาเบิดก่อน
แบตมากับตูเลย
ยังบ่ทันมีเบิด
ของว่าบุญเผยบ่ ของว่าบุญเผยเด้
อ่อนอ่อน
บ่เพิ่นเผยนี่
อ่อนอ่อนไผอ่อนก่อนหมู่
อ่าสาเหตุที่ว่าเพิ่นอืดไฟตกไว้น่ะเพิ่นใช้พลังงานหลายเด้เพิ่นเพิ่นน้ำหนักหลายเด้
น้ำหนักเนาะ
น้ำหนักหลาย
ก็คือว่าให้บ่แสนขี่นี่ข้อยว่ายันบ่ว่าเฮาครึ่งทางครับ
แต่หน้าซ้ายหาเจ้าน่ะ หน้าซ้าย
<laughs> โอ้ยเพราะว่ามันแบบว่าคำว่าน้ำหนักเขาหลายมันก็มันก็สิกินพลังงานไปตามตามน้ำหนักเนาะ
เพราะว่าบัดบ่ใต้อ่านี่มันก็ยังฮอดผู้
พอกัน
บ่จิตอันพอยันไปนับอีก
กั้นใจมาอยู่เหมาะๆพี่น้องเอ้ยตอนตอนแรกน่ะว่าโอ้ยสิฮอดอยู่บ่เด้ว่าเนาะเออบ่แรกก็ฮอดน่ะจับเจือพี่น้องเอ้ยเนาะจบเจือเนาะฮอดบ่ฮอดบ่จบเจือ
นั่นแหละ เอ่อคือว่า
ตอนแรกว่าใช้ถีบพุ่นแหละข้อยว่าถีบบ่เป็นบัดนี้
เออ
เออถีบรถน่ะข้อยถีบบ่เป็นกั้นใจอยู่
ระบบเนาะ
ว่าโอ้ยภาวนาอย่าอย่าให้เบิดเด้อว่าเนาะกับ
บ่เพราะว่ากับรถถีบนี่น่ะมันถีบบ่ได้ง่ายคือรถเก๋งธรรมดา
มันมันบ่ได้ช่วงเนาะ
ขาสั่นบัด
มันอาจจะบ่ได้ช่วงมันจ้อเด้
มันมันสั่นมันเจาะ
มันสั่นมันจ้อ
ทั้งขาสั่นบัดพืดๆเนาะบ่ครับเนาะ
เออเพราะว่าส่วนหลายก็เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อไว้นะเพิ่นเฮ็ดมาเพื่อไว้แบบว่ายามฉุกเฉินเนาะ
แม่นยาม
อ่า
ไปแก้ไข
ส่วนหลายก็เฮาสากแบตเอาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
รถก็หลายพี่น้องเอ้ย
เสียงรถเสียงราง
ใกล้ถนนหนทางเนาะรถก็จะ
แฮงอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนแรกอยู่ในถนนหนทางเลยพี่น้องเอ้ยกำลังสิพากันเดินทางกลับเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
ก็คือว่าอะไรพี่น้องมื้อนี้ก็ดีมุกดีใจเนาะที่แบบว่าทำภารกิจก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นให้ไปแล้วก็แบบมีความสุขเฮ็ดไปแล้วก็แบบสนุกสนาน
โดย โดยโดย
ถ้าเขา
<laughs>
อ่า
เบิ่งโลดในคลิปบาต้าม่วนกึบพี่น้องเอ้ย
ถือว่าพากันมาแบบแบบอ่าม่วนซื่นแล้วก็ปลอดภัยเนาะมื้อนี้เนาะ
ปลอดภัย
ครบทีมงานเลยพี่น้องมื้อนี้
อ่ากับทีมงานเลยพี่น้องเอ้ยทางเบาตาเบาคำเบาเวียดเบาบุญเผยเนาะ
อ่า อืม
อ่าก็
เยี่ยมเต็มที่
เอ้าเต็มที่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอบ
ถือว่า ให้
มุกขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ที่ว่า
แต่ว่าน้องๆเพิ่นนี่บ่อยากแนะนำเด้ผู้เจ็ดแปดปีเนาะเพราะว่า
แม้ก็ว่าผู้น้อยกว่าดีก็บ่บ่อยากให้ขี่ปานใดหั้นนะก็คือซ้ำทางงานน้องๆเพิ่นก็
พอดีแล้วทำนี่
อ่าก็นั่นอยู่แต่ว่าโรงเรียนเพิ่นนี่เพิ่นว่า
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ที่ได้นี่
ลงไปนี้เนาะ
ลงไปนี่
อ่าลงไปทางนี้พี่น้องเอ้ย
น้องน้องดอกแก้วกับน้องพลอยน่ะเฮียนอยู่หัน
อยู่นี่
น้องของน้องดอกแก้วน่ะเฮียนอยู่นี้
นี่อยู่นี่
หากข้อยว่าเพราะว่ามาโรงเรียนนี่ข้อยว่ากลับไปกลับมานี่ข้อยว่าถือว่าโอเคนะข้อยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ไล่เนาะ
พอดีงาม
มื้อถือว่ากุ้มเนาะแต่ละมื้อ
บ่เบิดอีกนะบ่เบิด
อ่าบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเอ้ย
ใครกลัวน้ำมันรถจักรอยู่ได้อ่าใครกลัวแบบว่า
เพราะว่าแต่ละเฮาขี่มาแต่สนุเพิ่นก็ยังผ่านเนาะอันนี้ห่วยโอ้มาฮอดพี่แบบอันนั้นเลยสบายๆเลยพี่น้องเอ้ย
อ่า เนาะบ่แสนเนาะถ้าว่าได้แบบตัวราคาที่ว่าสูงๆแน่นี่สามารถขี่ไปงานได้โลดแบบบ่ใต้
ได้ได้ได้
มันฮอดหมื่นปลายพุ่นใด
มันจะมีหลายราคา
อ่า
เพราะว่านี่เขายังบ่ได้อ่าฉากแบตมันเลยเด้
แม่เรายังบ่ได้สากแบตสากหยังมันหลุดอ่าก็ยังแบบว่ายังยังมีความเสี่ยงอยู่บ่แล้วก็นำมาเนาะ
สูงสุดน้ำมันเจ้าถาม
ยังบ่แรงปานใด
สูงสุดน้ำมันราคาเท่าไหร่เจ้า
หมื่นหมื่นกว่า
สองหมื่นสอง สามหมื่นแปด
อ่าอ่าคือระบบไฟฟ้าตัวใหญ่นะวะ
สามสามหมื่นแปด
สามหมื่นสองบ่คือสามหมื่นแปด
เออเอาเอาเอาตัวสุดโลดแล้ว
ชุดชุดเด้ เออสองชุด้สามหมื่นแปด
โอ สามหมื่น
สามหมื่นบ่ว่าจิสามหมื่นสองบ่เนาะ
สอง ตัวที่บ่จิตนั่งน่ะสองหมื่นสองพันแปดร้อย
สองหมื่นมันเป็นร้อยตัวนั้นแต่ว่าสูงชุดดีๆนะตัวนั้นน่ะขี่ได้สองร้อยกิโล
อ่า
ร้อยกิโล
สองร้อยกิโลนี่คือสาสามหมื่นปลายเลยไปได้สบายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายสบายเลย โอ้ เพราะว่ารถจักรเข้าไปแต่ละมื้อก็สิประมาณร้อยกว่าหรือว่าเจ็ดแปดสิบเนาะ
หาช่วยกันบ่บ่ตะ
แม่น
เออ
ถือว่าถือว่าโอเคตัวนั้นเนาะ
ได้มันก็ซ้อนกันบ่ได้สามคันพี่น้องเลย
โดย ก็บ่เคยกันแหล้วว่าซั่นก็
ว่า
ครั้งแรกคือกันที่ว่าแบบ
ลนๆเทื่อแม่นบ่
ดีใจ
ยิงตึ้มบาดเดียวแบบจัดสามคันโลดน่ะนะบ่บ่เคยจักเทื่อเด้
ไปที่แรกนี่คิดว่าสามบ่าวเพิ่นได้
<laughs> โดย
ชื่อให้สามบ่าวเพิ่นบ่
ตอนแรกตอนแรกก็ <laughs> อ่าตอนแรกว่าเบรกก็มาค้ำว่ามันเพิ่นก็ห่วยอุ่นใจไว้ถ่ายเลยเนาะ
ไปเลือกตัว โอ้
ผู้นี้เลือกก่อนหมู่ไปจักผู้นี้วะ
เลือกก่อนหมู่จะไปน้ำ
<laughs>
ตัดสินใจยากอยู่ผู้นี้
โดย <laughs> อ่า
เพราะว่า อ่าเพิ่นว่าอยากเข้ากล้อง
อยากเข้ากล้องบ่โอ้ยเอฟซี
เอฟซี เด้อเพิ่นว่า
บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
เอ้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำสิมืดเนาะแต่ว่าเฮาเมื่อก็อยากแวะตลาดตะลีแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินเมื่อสู่ครอบสู่ครัวกินเนาะเพราะว่าเอาเดี๋ยวสิเอาเงินให้เมื่อซื้อของอยู่ของกินเนาะตอนลูกตอนเมียพี่น้องเอ้ย
โอ้ห้าโมงได้ เว้าหยอกกันมีอีหลีบ่บ่แซ่
มีอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้อยว่าจะเว้าหยอกอีหลีใด
อ่าโอ้ยบ่ให้จังได้พี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าป๊าดถือว่าเต็มที่มื้อนี้เนาะให้
บ่ได้ก็
อ่าเป็นค่าน้ำมันน้ำมันนั่นแหละพี่น้องซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
สะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นเต็มที่เนาะบ่ได้ก็
อ่าโดยโดย <laughs> อ่า มาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางทีมงานก่อนเด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
อ่าได้เบิดทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิเว้าหยอกได้พี่น้องได้อีหลีก็ดีใจแล้วซั่น
อืม <laughs> โดย
เออ
ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
ถ้าจวดจวดไปเลยเนาะ
ค่ำมาหลายรถแฮ่งหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> อ่าไปพี่น้องเนาะให้คำให้รถหลายแต่ก็ให้คำได้ให้รถหน่อยเนาะ
เออแต่ว่าก่อนขี่นี่ก็ระมัดระวังได้ข้อยเห็นชาวสุกถ่ายลงว่าอ่ารถล้มมาเด้รถ
ฮะ เป็นจั่งใด
นาทรายน่ะบ่อนนาทรายน่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังอะน่ะ
อ่ายางมะตอย
เอ้า ยางต่อยเพิ่น
ยำบักต่อยบ่
อ่า
เอ
ลาดยางต่อยแล้วรถชาวสุกเพิ่นน่ะล้ม
อโดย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 
บ่แสนเจ้าว่าข่อยบ่ต้องภูบ่เจ้าว่าน่ะแต่เก่าคือบ่เคยแนมเห็นภูบ่น่ะ
ไส
มันมีเหรอวะ
อา
ฮะตัวเป็นคลื่นเป็นคลื่นน่ะฮะ
มีบ่ได้ มันมี
มีอีกบ่แต่มันอยู่ไกลเนาะ
งุนมีงุนมีงุนมี โดย
เออ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเว้าหลายเดี๋ยวจักหน่อยสิค่ำก่อนเนาะเดี๋ยวสิเอาเงินให้ทางทีมงานก่อนเพื่อหยังไว้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเมื่อตอนลูกตอนเมียเนาะ อ่าคนละสองแสนกีบเด้อ
หยัง
อ่าทางบ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สบายดีหยังข่อยแฮ่งสิได้ก่อนหมู่เลยบ่นี่
ก่อนหมู่เลยได
โอ้เอาเอาไปเอามาบัดยังสิได้ก่อนหมู่พี่น้องเอ้ยเอาขอบใจขอบใจกัน
โดยโดยทางบ่คำเนาะ
จะมาขับตอนท้ายบ่
อ่า
อ่าไปตาม
เนาะ ขับตอนท้ายเนาะคิวเนาะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
คิว
อ่าโดยทางบ่เวียดเนาะพี่น้องเนาะ
เอ อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ใจหลายเด้
อ่
อ
อื
า
ม
โอ้ คนขับ
อ่าโดยโดยทางบ่บุญเผย
โอ้ขอบใจเด้อเนาะ
ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ
อ่าบ่จิตอ่าเป็นน้องหล้าหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
ลูกเมียก็โทรนำมันก็ทึกแล้ว
ไล่แล้ว
เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ทางนั้นก็ได้
โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยทางนั้นเนาะ
<laughs> โยมันค่ำเลยเนาะ
อืม
อืม
เออ
เอา
คือว่า
เป็นเงินของทางอ้าย อ่าอ้ายดาวเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาให้ขอบบุญขอบคุณ
ไอ้ดาว อ่า อืม
ให้เบาเวียดมาก่อนเป็นหยังเนาะเออพร้อมกันพร้อมกัน
อ่า เอาเวียดมาก่อนบ่อ๋อโดยโดย
อ่า
มันหลายผู้หลายคนเด้เนาะอ่าบ่ได้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย ถือว่าขอบอกขอบใจทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าแบบป๊าดจัดหนักจัดเต็มเลยมื้อนี้เนาะ
หนักๆเลยพี่น้อง
ทางนั้นก็แบบบ่ได้ตั้งตัวเลยนะ
บ่จัก
อ่าแบบบ่ได้แจ้งข่าวดอกข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะแบบ
เอ่อบ่คิดว่าสิได้
เพิ่น แบบเดบิตน่ะเพิ่นคิดว่าเพิ่นเว้ากันนะเพิ่นว่าน้องใหม่ได้คนเดียว
เออ
อ๋
เออ
อ
บ่ได้สามคันเลยเพิ่นว่าได้
โอ
เอ้อ
อืม
โดย
บัดอันบัดอันเจ้าเจ้าเจ้าเห็นบ่แม่น้องอันพลอยเพิ่นน่ะ
น้องพลอย
อันนั้นก็ยังสิให้ลูกดาวบ่เพิ่นว่า
เออ
เอ้าว่าอันดาวแม่สิดาวให้บ่ว่าเดือนอ่าละสิบพัน
<laughs>
ถ้าว่าซำนั้นดาวก็ดาวเพิ่นว่า
อืม
โอ
ได้ง้งอีกได้
มื้อเดือนละสิบพันบ่
เออว่าว่ามาให้ดาวอ่ะ
คืออีกติอ่าก็ เออ
อืมดาว
เออ
โดยโดย
ก็ดาวเพิ่นว่า
โดยเนาะทางว่าเวียดเพิ่น
พบหน้าพร้อมตา
อ่า อนุญาตไปรับสายหน่อยหนึ่งที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละบ่แล้วก็มันค่ำมันมืดแล้วแหละเนาะ
โดย โดยเอาให้ทาง
อ่าทางบ่จิตเอง
ทีมงานตางหน้าคนใดคนหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่จิตเองก็ได้เนาะเออ
อ่า
ให้บ่จิตก็ได้
เออ
โดยโดย
มาอยู่เจ้าบ่
มามาอยู่นำข่อยเด้ซะเนาะ
อ่า โดย
เอาเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็คือว่าเด้อเนาะหาต่างหน้าของทำอ่าทีมงานเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็
ทีมงานเนาะ
อ่ารู้สึกแบบว่าดีมุกดีใจหลายๆที่แบบว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานเฮาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าให้เป็นสะพานบุญให้เนาะอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอ่าให้กับทางอาณาครอบครัวของทางอาณาน้องๆอ่าน้องๆแต่ละคนก็ดีมุกดีใจ
โดย โดย โดย
คือทางอาณาสะพานบุญคือทางอาณา อ่าเฮาเองนี่ก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยที่แบบว่าป้าต้องหาเห็นรอยยิ้มของเขาเจ้าก็โอ้หายิ้มไปตามเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ดีใจแล้วได้ขี่รถถีบไฟฟ้าครั้งแรกคือกัน
ดีใจนำเพิ่นเนาะ อ่า
บ่เคย
<laughs>
บ่เคยจนสั้นบ่เคย
<laughs>
คึกคืนดี
บ่เพิ่นก็บ่เคยเข้าคือกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แจ้งให้บ่ได้
อ่าก็ถือว่าคึกคืนดีเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พุ่นแหละโอกาสหน้าจังไดก็มีอีกเด้อเนาะบ่แซน
โดยโดย <laughs>
อ่าแล้วก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทาง
โดย
โอ้
อาณาผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าทางอ่าอ้ายเพิ่นนำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ขอให้ทางอ้ายและก็ครอบครัวเนาะอ่าจงอยู่ดีอ่ามีแฮงอ่าสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะอ่าให้มาส่ำนี้ขอให้กลับคืนไปหาทางอาณาอ้ายหรือว่าครอบครัวร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะอ่าสาธุสาธุเนาะ
โดยโดย โดยโดยเนาะไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจเว้าเนาะก็
เออ
อ่าบ่เคยมีบัตรเดียวสามคันที่เทื่อนี่ ม่วนกึ๊บพี่น้องเอ้ย
<laughs> ม่วนเนาะมื้อนี้เนาะ
ม่วนม่วนพี่น้องมื้อนี้ม่วนหลาย
อ่าถือว่า
บ่ได้เมื่อยเด้อบ่แสนนี่ม่วน
เออ
อ่าแม่นแม่นม่วนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่แหละแต่ว่า หากว่ามื้อใดเนาะพี่น้องเนาะมาครบทีมสิก็โอ้ยเนาะอ่าเกิดเรื่องคู่เทื่อพี่น้องเนาะ
อ่า โดย
<laughs> ก็ต้องวุ่นวาย
<laughs> ก็คือบ่ได้ม่วนซื่อๆกับกับหม้องเว้นนี่ก็ทางทีมงานก็ถือว่าอ่าเอ่อเลี้ยงเลี้ยงข้าวทีมงานพร้อมมื้อเช้ามื้อเว้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อานั่นแหละขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
อ่าทางทีม
บ่แม่นเบิดอ่าตั้งเท่าไหร่แสนผู้จักได้ยินแม่เพิ่นเว้ามา
แสนแสนแปดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเลี้ยงข้าวทีมงานนำแหน่มื้อนี้เนาะ
อืม
ปีกไก่น่ะแพงได้ปีกไก่มื้อนี้
แม่นแม่น
บ่แล้วก็ทั้ง
เก็บอยู่ถุงได้บัดนี้
ทั้งเอาให้
อ่าโดยโดย
อ่าน้องๆทั้งเอาให้ทีมงานทั้งเลี้ยงข้าวทีมงานพร้อมนี่เนาะป๊าดโต
ถือว่าล้านปลาย
โอ
ล้านก้
โดยโดย
ดีมุกดีใจ
ว่าๆพี่น้องเอ้ย
อ่า
หลาย
แต่ว่าอยู่ดีมีแฮงเนาะ
นั่นแหละบ่แซนเอ้ย
โดยไปซะเนาะเราบัดเนาะ
ทางเพิ่นก็ได้ทางบ่าวแสนนำเด้อบ่าวแสนก็
โดยโดยบ่แซนก็อยู่ดีมีแฮงอ่าโดยโดยอ่าสบายดีสบายดี
โดยโดยโดย อ่า อ่าอยากให้จับกล้องเรื่อยอยู่บ่แบบนี้
จับอยู่
อ่า
แต่ก็มีเรื่องเรื่องของเพิ่นว่าทีมงานให้กันเพิ่นว่าบ่แม่นว่าไปนำกันเรื่อยอยู่แต่บางทีก็
โดย <laughs> มันก็บางเทื่อบางทีเนาะ
บ่ได้ถ่าย
บ่เออบ่ได้ถ่ายบ่ได้ปิ่นกล้องใส่กัน
อ่า โดยโดย
แต่ว่า
อ้าว ก็ได้
เอ่อก็ไปนำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าบางทีถ้าบ่มีงานมอบงานหยังนี่ก็มันหลายคนเด้
โดย
ถ้าเราสิไปนะก็ว่าบ่ได้อีก
มันก็แล้วแต่จังหวะแต่ละมื้อเนาะเราก็บอกบ่ถูกคือกันแต่แต่หน้างานพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขนาดบ่เผยเราพุดอ่าจิตรอจุยๆอยู่ก็ยังว่าให้กันเนาะพี่น้องโอ้ยว่าเอาๆๆเนาะเดี๋ยวติดตาม
<laughs> เอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะ
สบายดี
โดยเอาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สิได้พากันเดินทางกลับแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อ่ามันค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาโอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนปรารถนาสิ่งใดเนาะขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปหมดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่แสนแต่ต้น จนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางอ้ายดาวเนาะที่ว่าให้การสนับสนุนเข้ามาทางทางบ่แสนให้บ่แสนเป็นสะพานบุญให้ขอขอบขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแรงคือกันเนาะพี่น้องเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทางอ้ายได้บุญหลายๆเด้อเนาะสาธุเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ